เข้าครัวกับปู้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำฟักทองอบสาเกกันนะคะ เป็นเมนูสุขภาพที่ทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อใจ พร้อมเคล็ดลับทำให้ฟักทองนุ่มแล้วก็หวานอร่อยสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราจะล้างฟักทองให้สะอาดนะคะ ตัวเปลือกของเขานะคะ ปู้จะใช้เป็นแปรงเล็กๆนะคะ ขัดนะคะ ล้างน้ำแล้วก็ขัดเอาพวก ที่จะมีเศษฝุ่นเศษดินที่ติดนะคะ ติดตามร่องของฟักทองนะคะ เมื่อล้างสะอาดดีแล้วนะคะ ก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เอาตัวไส้ของเขาเอาเมล็ดของเขาออกนะคะ จากนั้นก็จะนำมาปอกเปลือกค่ะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็วิธีเลือกฟักทองนั้นนะคะ ปู้จะเลือกฟักทองที่มีลักษณะที่ดีนะคะ ก็คือมีความแก่จัดค่ะ ฟักทองที่พร้อมสำหรับทำอาหารหรือขนมนะคะ เนื้อเขาจะมีความมันแล้วก็หนึบหนับ มีรสชาติอร่อยค่ะ ฟักทองที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเทใส่ลงไปในหม้อที่เราจะใช้อบค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ปู้ใส่เป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะคะ สองช้อนโต๊ะ ใครที่ทานปกติก็ใส่น้ำตาลทรายปกติได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทำการเขย่าหม้อค่ะ เพื่อให้ตัวน้ำตาลนะคะ เคลือบไปให้ทั่วๆนะคะ ฟักทองหรือใครจะใช้วิธีการคนก็ได้ แล้วก็นี่ค่ะ ที่เราจะใส่ก็คือมิรินค่ะ แล้วก็ตามด้วยสาเกค่ะ มิรินกับสาเกสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าบางอย่างปู้ก็จะติดแท็กเอาไว้ให้ แล้วก็จะเป็นโชยุนะคะ เติมมิรินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะตามด้วยสาเกนะคะ สาเกก็หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ โชยุนะคะ ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่านี่จะช่วยไม่ให้ตัว ฟักทองของเราไหม้ก้นหม้อ แล้วก็ช่วยทำให้ฟักทองของเรานุ่มด้วยนะคะ เราจะทำการใช้ทัพพีนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนที่จะนำไปตั้งไฟค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นนะคะ ปิดฝาหม้อแล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้วก็มาเปิดฝาดูนะคะ แล้วก็มาเช็คดูว่าฟักทองของเราได้ความนุ่มอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเผื่อต้องการที่จะ ตุ๋นต่อไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ปู้เติมน้ำเปล่าลงไปอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ ตุ๋นต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็มาเปิดฝาหม้อดูค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ เอามาเช็คสุกนะคะ เช็คความนุ่มของฟักทองนะคะ ว่าได้ระดับนะคะ อย่างที่เราต้องการหรือยังค่ะ ถ้าได้ระดับที่เราได้ความนุ่มที่เราต้องการดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ น่ากินมากๆ ฟักทองนุ่มได้ที่แล้ว ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฟักทองสูตรนี้นะคะ จะกินเป็นของเล่นของว่างนะคะ หรือว่าจะเอาไปจัดเป็นอาหาร side dish นะคะ อาหารเคียงกับกับข้าวมื้อใดๆของเราก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ ปู้ใช้ฟักทองทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เครื่องปรุงก็ตามตามในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ก็คือเวลาของการชิมนั่นเองค่ะ โอ้ อร่อยค่ะ สูตรนี้นะคะ กินได้เพลินๆเลยค่ะ อันนี้ปูกินเอากินเอาแล้วมันอร่อยจริงๆนะคะ ฟักทองมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความหนุบหนับในตัวเขาเองนะคะ อร่อยเยี่ยมเลยค่ะ